แล้วใครไม่เคยโพสต์เรื่องครอบครัวด้วยมีแต่เพื่อนเป็นคนโพสต์มีแต่ใครเป็นคนบอกเพื่อนลบมีแต่ใครบอกเพื่อนอย่าทำอย่าทำ หัวไข่หัวต้องมาบอกนี่ บาเนียน นั่งออกมาจากภูมิใหม่ ออกมาจากรถมาจอดปั๊บยางคนยางเหือแล้วกล้องจับยางเลี้ยวมาจากภูมิใหม่ยางคนเห็นออกมาจากภูมิใหม่ขางน้ำพุ ออกมาจากพุ่มไม้จ้าเดิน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 ออกมายางกลุ่มน้ำฉันเรียกบางคนก่อนก่อนออกมา คือคนมันไม่ใช่พฤติกรรมของคนเมาไง เดี๋ยวบางคนคนใส่ฝาผมมีคนมาปุ๊บยางออกจากภูมิใหม่ถุงสวนไงปุ๊บยางออกมาจากสวน ยางขับบ้านเสยมาจ้าเอ๋กันกับฉันกับอัน นั่นกับผู้ที่สามผู้ที่สี่เอ้า คือส่งคืนของน้องสองเธอแล้วมันใส่อีก ควายนี่แป้วแล้วแป้วแล้วควายก็แล้วข่อยจะเปิดกล้องมองจากมือนี่ข่อยจะเปิดกล้องเบื้อง ข่อยก็เลยยางไปถึงงานข่อยก็เลยไปบอกน้ำพุน้ำพุนี่อันเรื่องอันนึงก็บอกไปได้เนาะอีกอันนึงมันสำคัญไปข่อยได้ยางอาจจะเมาเนี่ยข่อยก็บอกไปข่อยก็เมาอีกแต่ว่าข่อยมีสติจับทุกอย่างข่อยก็ย่างไปถึงงานหลังนั้นหลังเก่าข่อยไปบอกอันนั้นนี่อาจจะบ้าบอกเนี่ยเราก็เลยมาหายข่อย เมื่อนั้นเราศูนย์มาครั้งนี้แค่ข่อยว่าข่อยจะเบิ่งกล้องเราศูนย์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 แล้วข่อยก็ไม่ได้เบิ่งซ้ำเมื่อข่อยมาเบิ่งย้อนหลังนี่มาเบิ่งย้อนหลังละมาเบิ่งเสียบย้อนหลัง มันนึกภาพเมื่อนั้นเราศูนย์ข่อยแท้ ข่อยแค่บอกเขามาข่อยจะเปิดกล้องแล้วศูนย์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 แล้วเราก็บอกกูบอกมึงฉันเลยเมื่อนั้น เป็นครั้งแรกที่ภรรยาพูดกูพูดมึงตกใจที่สุดในประเทศไทยที่สุดในโลก ที่เราเป็นนะสินะ ก็มาด่ากันอยู่นี่แหละห้องท่วงนั่นแหละข่อยก็บ่ได้ด่าเขาดอกข่อยก็บอกไปตามภาษาข่อยบ้าบอกข่อยแล้วแล้วก็ให้ข่อยนั่นสิเฮ้ยศูนย์กูว่า เป็นแต่ศูนย์คักศูนย์แน่แท้ศูนย์ในฉัน ศูนย์แบบ ศูนย์บักคัก ฉันก็ต้องมากราบนั่งมา ขอโทษเด้อฉันไม่เคยตีเศร้าเบาเศร้าบายฉันแบบฉันขอโทษฉันขอ ฉันไหว้เลยนะหมายว่า เศร้าเบาฉันถั่วไป นอนเป็นยังไงสิไปฉันก็ตอบหน้าหน้าก็ตอบมาฉันเสียหน้าไหวหรอฉันก็เลยไหวว่าเอียงกระซางฉันบ่ดีฉันขอโทษฉันก็เลยไหวนั่งกลุ่มไหวนั่งไอ้เศร้าเบานั่นก็คือ บ่ไหวนะแม่ละให้จังหวัด6 โมงเช้า มันก็บินไปกรุงเทพเลยบินไปกรุงเทพ แล้วก็หลังจากนั้นมาคือข่อยหูได้ว่า แปลกแน่นอน แปลกแน่นอนจนข่อยจับหน้าชนหลังเป็นยังข่อยก็อยากไปญี่ปุ่นสองคนลูกข่อยอยากเห็น ว่าข่อยไปญี่ปุ่น2 7 มื้อนี่มันจะเป็นจังไดจังซี่แม่ ข่อยอยากฮู้7 วันอันตรายเนี่ยข่อยอยากฮู้ว่าสิเหลือเกินว่าเป็นแบบใด7 มื้อที่ข่อยบ่อยู่น่ะ คุยโทรศัพท์ตลอดแล้วบ่ได้คุยนำข่อยพร้อมคุยกับใคร คุยกับใคร คุยตลอด คุยตลอดว่างสายจากข่อยปั๊บคุยปุ๊บ ว่างสายจากข่อยปั๊บคุยปุ๊บ ข่อยอยู่ต่างประเทศโทรมาโทรหากันโทรหาจากข่อยแล้วปั๊บคุยปุ๊บ ข้างสายอัดหูฟังติดโทรศัพท์ยัดใส่กระเป๋าไว้ โทรศัพท์นี่ยัดใส่กระเป๋าไว้แต่ว่า ขึ้นจออยู่ปะข้างสายข้างสายเสียงหูฟังหูฟังหูฟังกันหอยสายเตียงเลียงไป ลุกขึ้นไพ่ละสิบ่เห็นข้างสายในสูงอยู่ ลูกน้องแตกส่วนๆอยู่ ลูกน้องแตกส่วนๆอยู่ คือข่อยไปอยู่เจ็ดมือนี่ ก็คือคุยกันตลอดไหม บอกไม่ได้ไปแบนคุณไม่ได้มีอะไรกันที่แบบว่า something ที่แบบมันไปเห็นชัดว่าคุณไปด้วยกันแต่คุยกันตลอดแล้วคุยเรื่องฉันด้วย เนี่ยครั้งแรกก็คุยเรื่องฉันยังไงสิแล้วคุยเรื่องฉันในนั้นด้วย แล้ว ก็ ไป ร้านเหล้า ครั้งหนึ่ง ไปกับคนที่ชื่อเพื่อนเพื่อนสาวคนนั่นแหละ ไปร้านเหล้า แล้วก็ ไปกินเหล้า แบบนานๆทีกับเพื่อนไม่ได้มา10 ปี20 ปีเราไปเนาะ โพสไปสองคน โพสไปสองคน ซุปแล้วกระจับโปได้ ไปน้ำนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละไปน้ำนี่แหละนี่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 นั่นแหละไปน้ำกันนั่นน่ะ กันร้อยไปน้ำกัน ขันคนมัน คือตอนกลางเว้นนี่บอกว่าไปช้อปปิ้งยูเนียนมอลไปนั่นอันนี้แต่ว่าคำมาอยู่สี่โพดปังฉันอยู่ร้านนี้นี่นี่ร้าน คนนั้นนี่นี่นี่ บางผู้ซ่าน่ะมันโพสกันป่ะอุ้ยฉันอยู่ร้านนี้ป่ะสันมันโพสในสตอรี่มันโพสในสตอรี่มันอยู่ร้านนี้แล้วเมียกูอยู่ร้านนี้ อ้าว เมียฉันอยู่ร้านนี้นะ แล้วบักอันนั้นอยู่ร้านโอ้เอาใช่ป่ะเอาแม่นมาเราแบบนี้เอาใช่ป่ะเอาแล้วเอาอีก แล้วก็อินสตาแกรมบอกเคยกดไลค์ไปกดไลค์เขาย้อนหลังเป็น จักเดือนเป็นเกือบปีผมก็เอะแต่ละอย่างอะนะ แล้วก็ไปน้ำกันอันสนิทสนนี่ละนางก็น้ำกันอันนี้ละแล้วก็ไปนามิกตลอดไปหน้ามิกตลอดเลยจ้าหลังๆมานี่ไปหน้ามิกตลอด ไปนั่งอยู่หน้ามิกตลอดโอ้ยฉันเจ็บ ช่องบึงอ้าวเป็นนางโดดแท้อ้าวคือหน้าขามาแท้ซาตนาเอิญบอกพอดเพี้ยวมาเนี่ยเราไปใส่แล้วขึ้นพูดอยู่ข้างหน้าคุณเพื่อไปเอิญเอาทำไมเพื่อไปเอิญเอาฉันรู้มาเลยตลอดเลยแหละฉันรู้แล้วฉันก็นั่งดูมาตลอดว่า มันจะย่ำเก่งกันบอล คุณนั่งต้นถั่วอยู่นี่ หนึ่งกับไปอีดีแบบไปเบื้องงานไปเบื้องความเป็นไรของเครื่องเสียงสองมันไม่เคยไปไงคนเราน่ะ อันนี้พูดแบบเบาๆจะไม่พูดทั้งหมดให้เข้าใจว่าทำไมเราถึงไม่เสียใจในวันนี้เพราะว่าอะไรสิ่งที่เราพูดเราไม่เสียใจ เราไม่เสียใจเพราะว่าเราตัดสินใจแล้ววันนี้ใครที่อยากจะด่าผมว่าผมเป็นคนร้ายคนเลว ด่าได้เต็มที่ เพราะผมก็เกินทนมาเหมือนกันผมเกินทนในผมอายุเท่านี้ผมแบกรับทุกอย่าง ไม่อยากบีบน้ำตาไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้น วันนี้แค่มีลูกก็มีความสุขแล้ว ที่ผ่านมา ไม่อยู่นี่ ก็มีทุกคนว่าฉันบุดีปัญหาทุกอย่างเกิดจากฉันเหรอ เซตแรกลูกน้องออก3คน ก็ว่าย้อนฉัน มาอยู่ใน5 ปี อะไรก็เพราะฉันหมดทุกอย่าง แล้วมันเจริญขึ้นมาคักมีแต่น่าเจริญ ผู้บ่เคยมีผ่านกี่ผ่านบ่เคยมีรถกี่มีรถมันเจริญมันหมดทุกอย่าง มาอยู่นี่มีแต่ฉัน เด็กหน่อย13คนออกกันย้อนฉัน ออกไปแล้วมันเจริญไปแล้วส่วนนั้นซุ่มอยู่นี่ตอนมีแต่คนเจริญมีแต่คนรวยๆมีเงินมีเงินใส่ท่องสิเท่าอันเสายันนี่ ทีมงานแต่ละคนใส่ท่องทำบังแขนนี่ ยังกันย้อนฉันย้อนฉันเบิดแล้วเบิ้งกูมาอยู่นี่มีแต่ความเจริญ จากเป็นป้าป้าหกหกนี่ก็เจริญมาน้ำกันนี่ตัวดราม่ายังก็คือฉันเบิดฉันไม่ได้โอ้โอ้โอ้ ฉันเป็นคนพูดตรงแต่ฉันไม่ได้โอ้ บ่ไหว บ่ไหว เฮ็ดดีน้ำคนบ่ขึ้นจักเถื่อรถข่อยเฮ็ดน้ำคนบ่ขึ้นจักเถื่อ แม่กระทั่งบังเกิดเกล้ารถ คือยังผิดน้ำแม่สิ คนกสิบามันเป็นอย่างสันอย่างสี่ย้อนมันเป็นอย่างสันอย่างสี่ เฮ้ย ชีวิตฉันแบบ ทะเลาะกับคนรอบข้างอย่างนี้เหรอมันบ้าเหรอคือฉันทำเพื่อทุกคนแต่ว่าพอสรุปแล้วมีแต่คนบอกว่ามันผิดกับคนนั้นผิดกับคนนี้ผิดกับพี่น้องเมียผิดแม้กระทั่งกับแม่ตัวเองล่าสุดผิดกับเมียอีกแล้วกูจะอยู่ในแล้วกูมีใครนี่ตอนนี้เนี่ยฉันมีใครฉันไม่มีใครเลย ไม่ได้มีเพื่อนอยู่เคียงข้างกายไม่ได้มีบริวารฉันอยู่มันตัวคนเดียวติดตลอด พึ่งพาใส่ พึ่งพาใส่ไปเลย ไว้ใจใครก็ไม่ได้